สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูฝนแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รวบเร่งเข้ามาหมด มันต้องการจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้ทันก่อนที่ฝนจะมา เพื่อจะได้เอากล้าของต้นไม้ลงปลูก นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอ หรือแนะนำวิธีการเพาะเมล็ด กัลปพฤกษ์ รู้จักไหมฮะ กัลปพฤกษ์ หรือที่เรียกว่าซากุระเมืองไทยนะครับ ซากุระเมืองไทยกัลปพฤกษ์นี่เป็นพืชไทยนะครับ เป็นพืชยืนต้น ต้นสูงก็ประมาณ 10 ถึง 15 เมตรประมาณนั้นนะครับ พอถึงเวลามันออกดอกมันก็จะสลัดใบ แล้วก็ ออกเป็นดอกทั้งต้นนะฮะ ดอกจะมีสีชมพูขาว นะครับ แซมขาวนะครับ เมื่อดอกมันโรยแล้วมันก็ออกจะเป็นฝักอย่างนี้นะครับ อันนี้คือฝักของกัลปพฤกษ์นะครับ ฝักของกัลปพฤกษ์นี่เป็นพืชที่แปลกมากคือ ก้านของฝักเนี่ย จะเหนียวมาก เหนียวติดอยู่กับลำต้นเลยนะครับ มันจะไม่ร่วงลงมา ผมไม่เคยเห็นมันร่วงมาเลยครับ4 ปี 5 ปีแล้วมันก็ยังติดอยู่งั้น เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปหาต้นกล้ากัลปพฤกษ์ที่ใต้ต้นกัลปพฤกษ์ ยากครับ ไม่มีทางเลยว่าเราจะไปเอา ต้นมาจากใต้ต้นมาเนี่ย ต้นอย่างอื่นก็จะมีนะครับ ซึ่ง ผลมันร่วงหรือว่ามันแตกเพื่อจะให้แพร่พันธุ์ แต่ว่ากัลปพฤกษ์นี่เป็นพืชที่แปลกครับ นี่ครับฝักนี่ครับ แข็งมากครับ แข็งต้องใช้ค้อนทุบนะครับ ใช้ค้อนทุบเพื่อจะเอาเมล็ดออกมา ครับ ทุบแล้วก็ยังไม่ได้เมล็ดมันนะครับ ก็จะมีเยื่อหุ้มเมล็ดนะครับ เยื่อหุ้มเมล็ดอีกทีหนึ่งนี่นะครับ เยื่อหุ้มเมล็ด นะครับ เราก็ต้องมาแกะเยื่อหุ้มเมล็ดออกอีกทีถึงจะได้เมล็ดออกมานะครับ มันก็ได้เมล็ดอยู่แค่นี้ครับ อันนี้ต่อเมล็ดต่อเมล็ดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เมล็ดพวกนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ก็ต้องแกะอย่างนี้ครับ เพื่อจะเอาเมล็ดออกมานะครับ ครับ เมื่อได้เมล็ดอย่างนี้มาแล้วนะครับ นี่เมล็ดอย่างนี้ ทีนี้เราจะเอาไป ลงดินเพื่อจะให้มันงอกเอง มันก็ลำบากครับ ผมเคยทำนะครับ 2-3 ปีมันก็เน่าไปหมดนะครับ ก็เลยมาลองดูว่าถ้าหากว่าเราช่วยแบบว่าแบบ เม็ดมะม่วงนะครับเวลาต้องการจะเพาะมะม่วงเนี่ยเราก็ต้องตัดส่วนปลายออก เพื่อช่วยให้มันง่ายแก่การออกรากนะครับนี่อย่างนี้นะครับ เราใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับถ้าใครไม่มีกรรไกรตัดเล็บก็ใช้ที่ตัดเล็บก็ได้นะครับตัดส่วนปลาย ด้านเมล็ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นชัดเจนนะครับ มันจะมีส่วนแหลมกับส่วนมนนะครับ เราตัดส่วนแหลมนะครับตัดส่วนแหลมตรงนี้นะครับ ตัดส่วนแหลมออกเพื่อจะเปิด เปลือกให้มัน งอกเมล็ดออกนะครับ อันนี้เสียนะครับอันนี้เสียเห็นไหมฮะเวลามันอยู่กับต้นนานๆมันก็เสียได้เหมือนกันครับ เอาใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้นะครับตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดทุกเม็ดนะครับตัดทุกเม็ด ตัดเปิดอย่างนี้นะครับนะครับ ครับเมื่อได้แล้วนะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วเปิดเมล็ดอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ทำการแช่น้ำครับ นำไปแช่น้ำอุ่นที่เกือบร้อนนะครับน้ำอุ่นที่เกือบร้อนอุณหภูมิก็ประมาณ70องศาครับ แช่ไว้อย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นนะครับ นี่น้ำเกือบร้อนเลยนะครับเกือบร้อนเลยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็เตรียม วัสดุเพื่อ วัสดุ นะครับดูนะครับ เราก็เอากล่องโฟมนะครับ มาวางด้วย สำลีนะครับ สำลีรองก้นเอาไว้ ครับ อันนี้สมมุติว่าได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็นำมาวางครับมาวาง นะครับมันติดมือก็เอาสเปรย์ฉีดน้ำให้สำลีมันเปียกก่อนก็ได้ครับ จะได้ไม่ติดมือเวลาเราวางเมล็ดลงไปนะครับ ครับ เราก็จัดเรียงแถวก็ได้หรือว่าจัดไว้เฉยๆก็ได้ก็ อย่าให้มันซ้อนกันก็แล้วกันนะครับ ครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเมื่อวางเสร็จแล้วก็ฉีดซ้ำอีกทีนะครับให้ สำลีชุ่มน้ำนะครับ อย่าลืมเขียนนะครับเขียนที่กล่องเอาไว้นะครับว่าเราได้ เพาะเมล็ดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ เพาะเมล็ดกัลปพฤกษ์เมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วก็เราก็ ปิดแล้วเราก็ไปเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ หลังจากนั้นอีก5วันนะครับ4วันหรือ5วันเองนะครับเม็ดกัลปพฤกษ์ซึ่งผมทำเอาไว้เมื่อวันที่19เดือน5วันนี้วันที่24นะฮะ5วันครับ5วันก็จะออกรากแล้วครับ เห็นไหมครับ ออกรากหมดละ เมื่อออกรากแล้วนี่เราก็ ต้องเตรียมดินอีกครับเตรียมดิน เนี่ยฮะเตรียมดินใส่กระบะใส่ถุงดำนะครับ เราก็ทำการ ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ ก็เกลี่ยดินนะครับ ปลูกว่าตอนปลูกนี่ควรจะเอา ส่วนที่เป็น รากออกมาเนี่ยนะครับฝังลงไปในดินตั้งไว้เฉยๆนะครับ ผมจะทำถุงละ2เมล็ดนะครับ วางไว้สองเมล็ดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาดินกลบครับเอาดินกลบ กลบบางๆนะครับไม่ต้องกลบหนานะครับ กลบบางๆ เมื่อกลบแล้วก็ใช้ น้ำไหมครับสเปรย์ลงไปครับสเปรย์ให้มีความชื้น ในน้ำนะครับ นี่ครับสเปรย์แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ เมื่อทำอย่างนี้ได้ประมาณ5วันอีกเช่นกันนะครับก็จะออก อย่างนี้นะครับ ออกใบเลี้ยงคู่แล้วนะครับ5วัน ได้ใบเลี้ยงคู่นะครับ และเมื่ออายุได้2เดือนก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็อายุได้ประมาณ2เดือนครับ2เดือนก็โตพร้อมที่จะเอา ลงปลูก ในดิน ในช่วงฝนที่จะมาถึงนี้แล้วครับ อันนี้นะครับพร้อมจะลงปลูกแล้วครับอายุ2เดือนนะครับ กัลปพฤกษ์นี่จะออกดอกก็เมื่ออายุได้ประมาณ3ปีหรือ3ปีกว่านิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูดอกมันนะครับ จะให้ดูดอกกัลปพฤกษ์นะครับ อันนี้คือดอกกัลปพฤกษ์นะครับ เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับดอกกัลปพฤกษ์ นะครับ จะมีสีชมพู กับสีขาวแล้วก็มี เกสรนะครับคล้ายๆ ดอกซากุระนะครับ คล้ายๆดอกซากุระเลยเห็นไหมครับสวยมากครับ ดูนะครับ ครับเห็นไหมครับกลีบสวยมากครับกลีบ นี่ครับ เห็นไหมครับสวยสวยมากครับ ดอกกัลปพฤกษ์ เมื่อต้นโตนะครับเมื่อต้นโตเต็มที่เห็นไหมครับต้นใหญ่มากครับต้นประมาณ 10 ถึง 15 เมตรนะครับสูงใหญ่ครับ สวยมากครับ นะครับ วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับขอจบ การสาธิต การ เพาะเมล็ดพันธุ์กัลปพฤกษ์ตั้งแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ